สวัสดีค่ะน้องต้อม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับการมอบรถนะคะ วันนี้วันสำคัญอีกวันหนึ่ง วันที่ 30 ตุลาคมนะคะ 2565 ฤกษ์งามยามดีนะคะ น้องต้อม
ครับผม
น้องต้อมมาจากไหนคะ
มาจากอุบลครับผม
มาจากอุบลเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เสียงจริงนะคะ ไม่ได้ปลอมแปลง
ครับผมเสียงจริงครับ
แล้วเสียงจริงนะคะ น้องต้อมขึ้นเครื่องมาตั้งแต่เที่ยงเนาะ เครื่องดีเลย์
อ่าใช่ครับเครื่องดีเลย์มาถึงนี่เที่ยงครับผม
ค่ะ
ครับ
โอเค รถคันนี้เรายังไม่ได้บอกเลยเป็น TOYOTA REVO นะคะ 2.4 J Plus ปี 2020 ไมล์ 20,000 นิดๆนะคะน้องต้อมเห็นรถคันนี้จากที่ไหนคะ
จากที่เพจเลยครับเพจพอเพียง YYP ครับผม
ค่ะ เห็นแล้วเป็นยังไงคะน้องต้อม
ก็ชอบครับแล้วก็เลยทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับผม
ค่ะ ทักสอบถามแล้วจองเลยนะน้องต้อม
ใช่ครับผม
ตัดสินใจเลยไม่เกิน
ตัดสินใจเลย
5 นาทีคุยกัน
ครับ
ค่ะ น้องต้อมไม่เห็นรถนะคะแล้วก็ไม่มีคนวิ่งมาดูให้ด้วยนะน้องต้อมเนาะ
ครับผม
แล้วน้องต้อมก็คุยกับเราตรงมาตรงไปในเรื่องของการให้ข้อมูลหรือว่าการบริการเป็นยังไงบ้างคะน้องต้อม
ก็ดีครับผมสะดวกรวดเร็วครับ
พูดได้เลยนะน้องต้อม พูดได้เลย
<laughs> ได้ครับก็สะดวกครับผมรวดเร็วมากเลยครับตอบก็ไวมากเลยครับผมทันใจดีมากครับ
แล้วในเรื่องของไฟแนนซ์กี่วันคะของน้องต้อม
ก็ปกติถ้าเขาเช็คจริงไม่ถึง5 นาทีครับที่เขาไปหาก็5 นาทีเขาบอกว่าผ่านก็เรียบร้อยเลย <laughs> วันเดียว
วันเดียวภายใน 5 นาทีนะน้องต้อมเนาะ
ใช่ครับผม
เป็นเจ้าของกิจการเองนะคะน้องต้อม แล้วก็ ที่สำคัญเลยน้องต้อมพี่มองว่าน้องต้อมเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเนาะ
ครับ
แล้วก็ตรงมาตรงไปจริงใจกับพี่ด้วยเนาะ พี่ต้องขอบคุณมากๆ ขอให้รถคันนี้นำพาความสุขให้กับครอบครัวน้องต้อมเนาะ
ครับผม
แล้วก็ค้าขายหรือว่าทำอะไรก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เดินทางขับขี่ปลอดภัยนะน้องต้อม
ครับ
มีโอกาสนะ ขอให้เราได้ดูแลอีกนะคะน้องต้อมขอบคุณอีกครั้งค่ะน้องต้อมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ